ほい。
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Core Keeper ใน part ที่ 4 แล้วนะ ก็ใน part นี้นะครับ ผมก็จะทำการไปปราบเจ้าบอสสไลม์ตัวใหญ่ยักษ์ที่อยู่ข้างล่างขวามือเรานะครับ โดยที่วิธีการของเราก็คือ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราผมว่าเราพร้อมละเกาะแล้วก็ใส่ครบนะครับ แล้วก็ที่จะรอตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเรารอให้เจ้าพืชผลที่เราปลูกมันโตนะครับ แล้วก็จะ craft เป็นอาหารเนาะ แล้วก็ไปปราบบอสกัน โดยอาหารที่ผมจะ craft เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น เนี่ยว่า อันไหนนะที่ทำให้วิ่งเร็ว น่าจะเป็นอันนี้นะครับ สลัดทิวลิปรสเผ็ดเนี่ย เพราะว่ามันบวกความเร็วเคลื่อนที่ของเราเนาะ เราจะสามารถหลบเจ้าบอสสไลม์ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า ในห้องที่บอสอยู่เนี่ย ตรงพื้นนะครับ มันจะเป็นสไลม์เหนียวๆเนาะเวลาเราเหยียบปั๊บเนี่ย เราก็จะติดสถานะเหนียวหนึบนะครับทำให้เราเคลื่อนที่ช้าลง ซึ่งช้าขนาดที่ว่าเราจะแบบหลบยากเลยล่ะ ถ้าเราไม่ได้กินอาหาร buff นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เจ้าผลไม้พวกผักเดี๋ยวตอนนี้โตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บ ใช้อะไรอ่ะ ใช้ขวานไงปะ อ๋อ ต้องใช้พวกขุดขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกคืนก่อนเนาะ เอ๊ะ ได้เม็ดทิวลิปสองสว่าง ได้คืนมาแค่5เองเหรอ อันนี้ผมเก็บถูกวะเนี่ยทำไมมันได้คืนมาน้อยจัง สองสว่างได้น้อยจังแฮะ อันนี้ที่ปลูกก็จะเป็น heart berry นะครับ จะปลูกแปลงนี้เลยแล้วกัน แล้วตรงนี้ก็จะให้ส่องสว่างปลูกนะ พอดีเป๊ะ โอเค ส่วนแปลงนี้ก็จะปลูกพริกไทยระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราไป ตักน้ำรดน้ำก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอยากลองตกปลาดูซิมัน จะได้อะไรนะครับ ตกปลา เดี๋ยวนะคลิกขวาคว้างแล้วก็ปล่อย ต้องใส่เหยื่อไหมอ่ะ หรือว่า เราแค่มีคันเบ็ดเฉยๆก็ตกได้ละ อ๋อ ตรงนั้นมีปลานะครับ ได้สาหร่ายเขียวมา ตรงนี้ไง เราต้องจุ่มเบ็ดลงไปตรงที่มีปลาปะ กินหน่อยสิเฮ้ย <laughs> เฮ้ย ได้ละได้ละ อ๋อ โอเค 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 เราอย่าให้มันตึงเกินไปนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นสายเบ็ดเราจะขาด โอเค ได้ปลาตัวหนึ่งแล้ว ก็คือหลักๆเราต้อง แบบว่า โยนเบ็ดลงไปให้พอดีกับตรงจุดที่ปลาอยู่ใช่ไหมครับ โอเค ได้ละ คลิกขวาค้างนะครับ ก็คือ การดึงลากปลาเข้ามา แต่ถ้าเป็นสีแดงอย่างเงี้ย ก็คือเราอาจจะต้องผ่อนแรงก่อนเนาะ ไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวน้องปลาเขาจะหนี ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเชือกมันจะขาดนะครับ เฮ้ยตกเพลินนะเนี่ย ได้ปลาหางนกยูงถ้ำสีส้มนะ ปึ๊บ โอ้ยตัวนี้ตกยากเว้ย ตัวนี้สู้ตัวนี้สู้มาก เอ้ย เอ้ย สู้เหรอ เอ้าขาดไม่ ตัวนี้ง่ายแฮะ ไอ้ตัวนี้ง่ายครับ ก็อ๋อ ก็เป็นปลาตัวเดิมนะ แสดงว่าตัวที่กินเบ็ดเราไปเนี่ยน่าจะเป็นปลาชนิดใหม่นะครับ ซึ่งผมพลาดไป นี่ตัวนี้ตัวนี้ จะได้ละ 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 เฮ้ย อึ๊บ อ้าว ก็ตัวเดิมใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเราลอง อ๋อ ตรงนี้ไงปลามันหายไปแล้วนะครับ ตรงจุดที่ปลามันว่ายวนกันอ่ะ อันนี้อีกจุดหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ จะโยนไปยังไงเนี่ย ตรงนี้ ปึ๊บ โอ้ ระบบตกปลาเกมนี้ทำมาดีมากเลยนะครับ เพลินๆ อันนี้จะเป็นปลาแบบง่ายๆเนาะ รู้สึกตกง่ายมากเลย ไม่ท้าทายเท่าไหร่นะครับ เรามาดูปรุงอาหารดีกว่า มีปลาอยู่5ตัวนะครับ ปรุงกับเจ้าอันนี้ล่ะ เม็ดพริกไทย จะได้เป็นอะไรบ้างนะ ได้เป็นเรฟพริกไทยสีส้มเหรอครับ อาหารบวก19 ความเร็วเคลื่อนที่บวก 21% นาน1นาทีนะครับ บวกพลังชีวิต 2.1 ทุกวินาที นาน 20 วิ บวก damage การขุดด้วยนะ ตอนนี้เรามีแต้มปรุงอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเชฟพอดีเนี่ยดูสิ โอ้โห โอเค อัพอันนี้ อัพอันนี้ อ๋อ พอเราอัพครบ5เนี่ย 5/5 ใช่ไหม เราสามารถ ที่จะลงไปอัพแยกได้อีกต่างหากนะครับ ก็จะมีนิ่งสยบเคลื่อนไหว ก็คือมีโอกาสหลบหลีก 5% หลังจากยืนนิ่งๆสักพัก กับวิ่งติดลมนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่บวก 2% หลังจากวิ่งเป็นระยะสั้นๆ ตัวนี้ก็เป็นนักประดิษฐ์นะครับ เอาไปก่อน นี่ไง โภชนาการเต็มขั้น อาหารบวก 5% จากอาหารที่ปรุงแล้ว เมื่อกี้เราเอาปลาบวกพริกไทยระเบิดใช่ปะ เราเอาส่องสว่างบ้าง ได้เป็นฟินเลปลาหางนกยูงส่องสว่างนะครับ อาหารบวก 21 เหมือนกัน อ๋อ อันนี้จะเยอะกว่านิดนึงนะครับ อันนี้จะบวกส่องสว่างแล้ว กินแล้วเรืองแสง ต่อไปเป็น ปลาหางนกยูงกับฮาร์เบอรี่แล้วกันครับ ได้เป็นพุดดิ้งเบอร์รี่สีส้มนะ พลังชีวิตสูงสุดบวก max HP 25 นะครับ โอ้ อันนี้เพิ่มเลือดเยอะนะ แล้วถ้าเอาปลาบวกกับเห็ดล่ะ เฮ้ย ไม่มีสาหร่ายด้วยนี่ อันนี้ปรุงไม่ได้นะครับ ซึ่งของมี อ๋อ แสดงว่านี่ขายได้นะสาหร่าย ถ้าบวกกับเห็ดจะได้อะไรอ่ะ จะได้เป็นซุปเห็ดสีส้มนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ เดี๋ยวเราไปตกปลาอีกหน่อยดีกว่าผมอยากรู้ว่าถ้าเป็นปลาบวกปลาจะได้อะไรอันนี้ผมไปตกปลาได้มาอีก5ตัวนะเดี๋ยวลองปลาปลาดูครับ ปลาบวกปลาจะได้อะไรเอ่ย โอ้วันนี้เสียงผักก็โตแล้วนะปุ๊บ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  ได้เป็นฟินเลปลาหางนกยูงสีส้มนะครับ ไม่ค่อยคุ้มแฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะครับเจ้าแรปพริกไทยสีส้มนะ เพราะผมอยากจะได้เป็นบ๊อบวิ่งเร็วนะครับ แต่ว่าไปเราทำหม้ออาหารสักอันเดียว เมื่อกี้เราได้แต้มทำสวนเพิ่มนะ นี่ไงบวก 5% ได้รับเมล็ดพันธุ์เมื่อเก็บเกี่ยวพืชนะครับแสดงว่าไม่เกี่ยวเนาะ แสดงว่าเปอร์เซ็นต์เรามันน้อยอยู่แล้วเพราะว่าเราเวลน้อยครับอยู่กับทำสวน ครับเบอร์รี่พริกไทยระเบิด ปลูกควายดีอ่ะ นี่ก็ปลูกเขาที่มีนะครับ เดี๋ยวรดน้ำก่อน โอเคตอนนี้อาหารเรามีค่อนข้าง ใจเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำ นี่เพิ่มอีกสักหน่อยเดียว จะทำพุดดิ้งอีกสัก6ชิ้นนะครับ หน้าตาเหมือนกันฮะแต่ว่าชื่อมันต่างกันเฉยๆนะอันนี้คือพริกไทยบวกพริกไทยนะครับอันนี้เป็นรสเผ็ดอันนี้สีส้มอันนี้ที่มีเนื้อปลาจะดีกว่านะโอเคตอนนี้ผมว่าเราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะเรามีอาหารบัฟเต็มที่แล้ว ไม่น่าจะพลาดนะครับไปไฟบอสดิอ่ะ ชื่อมาหากันแล้วอัสลามอ้วน เดี๋ยวนะ เก็บกีกี้ให้หมดก่อนพวกกีกี้ นี่นะ โอเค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  บ๊อบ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 กินทุกอย่างที่มีแล้วกินก่อน โอเคมา โคตรโหดอะบอกเลยว่าโคตรโหด นี่นะ นี่นะ โอ้ เฮ้ยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอ้ยนี่ นี่นี่อุ้ยมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ ทีเดียวเรียบร้อยตายนะครับ นี่นะ ผลของการเตรียมตัวมาดีนะครับ <laughs> เฮ้ยใครอะ ลุงเหรอ ลุงเป็นอะไรอะลุงเป็นนักขายของเหรออ่ะมาขายสาหร่ายพอดีเลยอะ <laughs> แล้วชิ้นส่วนจักรกลทำอะไรได้อะ ลุงขายของมาอยู่ที่ฐานเราได้ไหม โอ้ อะไรไม่รู้แต่ว่าได้ของมาเพียบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับฐานกันก่อนเนาะ ไปดูก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงฐานแล้วนะ เราได้เจ้าไนตาเกรชนะครับ มันคือกระบอกอัญมณีที่หลอมรวมสลามหลายชนิดเข้าด้วยกันนะครับ เป็นก้อนใหญ่ เราก็ได้หีบมานะครับ หีบเกรช ก็คือหีบลื่นๆเหนียวๆนะครับ อันนี้อะไร น้ำมันสลามนะครับ โหลที่บรรจุสารเหนียวไว้เต็มไหใช้สำหรับบำรุงหนวดเคราของเรา ถ้าเกิดว่าเราวางไว้ในห้องที่มีคนเนี่ย จะช่วยให้ตัวละครมีหนวดเคราออกมานะ ลองดูดิ เสียงวะเนี่ย อ่ะ วาง โอเค แล้วก็ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ไอ้ตัวนี้เหมือนสลามเลย ใช่ปะ คือเราเอาไปใส่ปะ อ๋อ ใช่จริงด้วยนี่ไง วิง อันนี้ไม่ได้โบราณ5อันนะครับ อุ้ยดาบสลาม ดีบุกเรามีไม่พออ่ะ ใช่ไหม ใช่ ดีบุกเรามีนิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวเราคราฟอันนี้ก่อนละกัน แล้วก็ขาดชิ้นส่วนจักรกลนะครับ ชิ้นส่วนจักรกล ไม่มีแล้วแฮะ มีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วอันนี้มันทำอะไรได้วะ อันนี้คือเครื่องสแกนกรอบจอมเขมือบนะครับ สแกนโลกเพื่อค้นหาตำแหน่งของกรอบจอมเขมือบ โอ้ ปิง อ๋อ อ๋อ อยู่ขวาบนสุดเลยนะ เฮ้ย ขยับ ผมมันเดินไปเดินมาเหรอครับ เคลื่อนที่ไปมานะ แล้วก็มีหีบหนึ่งนะ วางไว้ตรงไหนดี เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อู้ หีบใหญ่ด้วย เก็บได้หลายอย่างเลยนะฮะ อันนี้ ขนนกว่องไว สวมในมือรองได้ เขาบอกว่าใช้มือรองพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วเคลื่อนที่ 200% เฮ้ย ใช้ยังไงวะ อ๋อ กด space bar เหรอ ใช่ปะ อ๋อ กด space bar นะครับ มันจะ dash นี่ โอ้ ดีดีดี ตลอดมาแสดงว่าตะเกียงผมไม่ได้เปิดอ่ะ อ๋อ ไม่ตะเกียงเปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว โอเค กด space bar นะ dash ตะเกียงคงต้องเก็บไปนะครับ รู้สึกไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ สว่างนิดเดียว <laughs> เดี๋ยวเราลองไปหาเจ้ากรอบจอมเขมือบดีกว่านะ เพราะเรารู้ตำแหน่งมันแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง survey ไปดูหน่อยที่ว่า จะตัวใหญ่ขนาดไหน มันเดินไปเดินมา มันอยู่ซ้ายมือแล้วนะตอนนี้ มันเป็นหนอนเหรอ ใช่ปะ เหมือนมันขยับไปมาได้นะครับตัวเนี้ย เนี่ยเห็นปะ เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มานะ โอ้ ขวานเราโคตรจะดีเลย ตีทีเราตาย โอ้ย มันจะหนีเราไปแล้วอ่ะ โอ้มันอยู่ไกลอยู่นะเนี่ย งั้นช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเราขุดแร่กัน มันคงเดี๋ยวมันก็คงกลับมาอยู่ที่เดิมหรอมั้งครับ คงจะเดินเดินเป็นลูปอะเนาะ อ๋อไปไกลแล้วอะ ไปอยู่ฝั่งขวาแล้วอะ เดี๋ยวเราเข้าห้องด้านข้างบนนี้ก่อนห้องซ้ายอะครับเห็นปะ เก็บไม้ก่อนนะครับ ผมอยากได้ไม้มากเลยตอนเนี้ย จริงๆก็ต้องทำที่ปลูกอะเนาะแต่ว่า เดี๋ยวทำ อาจจะต้องไปทำนอกรอบนะครับ เพราะอยู่ล่างแล้วนี่มันจะขึ้นมาวะ ตรงนี้จะเจอปะ โอ้ตรงนี้เป็นที่ใหม่นะ แจ๋วเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ ต้องมีสว่าน คือแร่อะไรวะ โอ้แร่ชนิดใหม่นะครับ โซนใหม่ เจ้ากรอบอยู่ขวาเราเองอ่ะได้ซ้ายเราเองนะครับ ใกล้มาก อยากเห็นตัวมันจัง ไปแล้วครับเดี๋ยวเราลองขุด ตรงตำแหน่งที่เจ้าบอสอยู่นะ โอ้มันเป็นเหวนี่ แล้วเราจะต้อง <laughs> ทำยังไงอ่ะต้องต่อสะพานใช่ปะ ต้องคราฟสะพานมั้งครับ โอเคบอสมันไม่ได้อยู่ในพื้นดินปกติอย่างนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนเหวอ่ะ อย่าบอกว่ามันบินไปบินมาเหรอ โอ้ย เดี๋ยวใช้ผิดอัน <laughs> ตาลายเอา pickaxe ไปเจาะหัวสลามแล้วมี ตรงนี้มีเครื่องหมายนะครับ และอะไรอ่ะ ammonite ของมีค่าสวยเอาไปขายได้นะตรงนี้ก็มีนะครับ ถ้ามีเครื่องหมาย X เนี่ยแสดงว่าเราขุดได้แล้วก็จะเป็นพวกสมบัตินะ นั่นก็เป็นเมล็ดพืชนะครับ ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วเดี๋ยวลอง craft เป็นสะพานได้ไหมมันสามารถต่อได้ปะ อ๋อวางได้โอเค โบราณสถาน ที่ดูลึกลับจังเลย โอเคเดี๋ยวเราจะลองคราฟเป็นสะพานดูนะครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้มีทางไปนะครับ เราขุดได้ปะหินตรงเนี้ย เฮ้ยโห ขุดเข้าปะเนี่ย โอ้ขุดเข้าอยู่นะแต่มันแข็งมาก อันนี้เราดันทุลังอยู่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ดันทุลังขุดนะแต่ผมอยากรู้ว่าแร่มันคืออะไรอ๋อเรามีระเบิดจำได้แต่ระเบิดอยู่ที่ฐานนะปะโถ จะไม่ยอมแพ้นะครับ จะไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ต้องรู้ให้ได้ว่ามันคือแร่อะไรอาจจะเป็นแร่ดีบุกที่เราต้องการก็ได้นะ โอ้เสียงซาวแท็กเปลี่ยนไปด้วยนะ แบบดูลึกลับขึ้น Mystery นะครับ ที่แน่คือ pickaxe เราจะแหกละตอนนี้ อ๋อพังแล้วครับใช้ pickaxe ไม้ก่อนได้ปะ เราจะขุดเข้าไหมโอเคแล้วจะขุดไปเข้านะครับ <laughs> เพราะมันนานมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองสำรวจตรงนี้ดูก่อนแล้วกันครับ มันดูลึกลับน่าค้นหาจังเลยอ่ะ นี่ไงเป็นแร่จริงด้วย แร่อะไรอ่ะ ก็คือผมจะหาดีบุกจากไหนอ่ะ ตรงนี้มันจะมีทางขึ้นนะ นี่ตรงนี้ โอเค เป็นแม่น้ำนะครับ เท่าที่รู้ตอนนี้ก็คือโซนด้านนี้เนี่ย น่าสนใจครับ แต่แรกพวกนี้เราน่าจะขุดไม่ได้นะ มันแข็งเกินไปนะครับเราต้องการสว่าน ซึ่งสว่านเราก็ยังไม่รู้ว่ามันต้องหายังไงนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับฐานไปก่อนแล้วกันครับ ในที่สุดก็ถึงฐาน เอาละเดี๋ยวจะเก็บของให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่าแต่พ่อค้ายังอยู่ข้างล่างอยู่เหมือนเดิมปะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับผมจะเอาของไปขายหน่อย เขายังอยู่เหมือนเดิมนะ เราจะให้เขามาอยู่บ้านเรายังไงดีอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะขายเจ้าแอลโมไนท์นะครับ โหได้ตั้ง29เหรียญโบราณแล้วก็ เจ้าเครื่องประดับสามเหลี่ยมโหได้50เลย โคตรแจ๋ว <laughs> ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย มีไม้มีสลามมีเส้นใยนะครับ ซื้อไม้มาแล้วกันนะซื้อมาเยอะๆเลย โอเคตอนนี้เรามีเมล็ดพันธุ์รากอยู่20เม็ดนะครับ20เมล็ดเลยเดี๋ยวเราจะปลูกกัน แต่อันนี้เขาบอกว่าพอปลูกแล้วมันจะกระจายผมอยากรู้มันจะกระจายยังไงอ่ะการกระจายของมันอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน ต้องปลูกอย่างนี้ปะเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ ไม่แน่ใจว่าปลูกแบบนี้คือการปลูกที่ดีที่สุดหรือเปล่านะ ไม่เคยปลูกเลย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงพันรากไม้เรานะครับ โอเคสำหรับ Core Keeper ใน part ที่ 4 ก็คงต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม